สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการรู้ฟ้ารู้ฝนกับคนระบายน้ำอีกเช่นเคยนะคะ
ครับผมสำหรับอากาศบ้านเราหรือฤดูบ้านเราในช่วงนี้นะครับย่างเข้าสู่ฤดูปลายฝนต้นหนาวกันแล้วนะครับผมอากาศก็จะเปลี่ยนจากฤดูฝนเป็นฤดูหนาวอุณหภูมิจะลดลงนะครับสำหรับสภาพอากาศบ้านเราเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะสำหรับสภาพอากาศโดยทั่วไปในวันนี้นะคะ บริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรง ได้แผ่เสริมลงมาปกคลุมถึงประเทศไทยตอนบนแล้วนะคะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นลง โดยอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสกับมีลมแรงนะคะ ส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังค่อนข้างแรงค่ะทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่งสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ และเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปควรงดออกจากฝั่งในช่วงเวลาดังกล่าวด้วยนะคะ ค่ะสำหรับสภาพอากาศของกรุงเทพและปริมณฑลในวันนี้นะคะ มีเมฆบางส่วนนะคะ อุณหภูมิจะอยู่ระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ค่ะสำหรับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ กรุงเทพมหานครไม่มีฝนตกในพื้นที่นะคะ ค่ะสำหรับสถานการณ์น้ำนะคะ บริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาในวันนี้นะคะ น้ำขึ้นเต็มที่เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสูงกว่าระดับน้ำทะเลปานกลาง หนึ่งเมตรสี่เซนติเมตรค่ะ ส่วนระดับน้ำแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ วัดที่ปากคลองตลาดเมื่อวานนี้สูงสุดเมื่อเวลา สิบนาฬิกา สูงกว่าระดับน้ำทะเลปานกลาง หนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรค่ะ
ครับผมและทั้งหมดนี้ก็เป็นรายละเอียดของสภาพอากาศในบ้านเรานะครับทั้งหมดของวันนี้ช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูนะครับให้ท่านผู้ชมทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยนะครับผมอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย season change นะครับผม
ค่ะสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่อยากติชมหรือเสนอแนะรายการของเรานะคะ สามารถติชมหรือเสนอแนะได้ตามช่องทางนี้นะคะ
ครับผมสำหรับวันนี้เวลาของรายการเราหมดแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พาให้ฉันได้ออกไป และมีชีวิตที่แสนงดงาม ได้มีวันที่แสนดี รู้ว่ารักมีคุณค่า เมื่อมีเธอมาเคียงข้างกัน